อย่าบอกว่ายิงได้นะอุ้ย เฮ้ย อัปเกรด Titan Camera Man 3.0 ทุกคน สวัสดีครับ กลับมาอีกแล้วสำหรับการ reaction โลกคู่ขนาน Skibidi Toilet จากช่องคุณ Virlance ตอนนี้มีการปล่อย EP ที่ 91 และ 92 ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราจะมาดูไปพร้อมๆกัน รวมถึงจะมาสรุปด้วยนะว่ามีอะไรที่น่าสนใจกันบ้างสำหรับ 2 ตอนใหม่ล่าสุด แต่ก่อนที่เราจะไปดูกัน เราไปทบทวนความหลังกันหน่อยว่าก่อนหน้านี้มีอะไรเกิดขึ้นกันบ้างครับ ความเดิมจากตอนที่แล้วเหล่า Skibidi Toilet ได้บุกเข้ายึดฐาน speaker man จุดที่ 4 โดยกลุ่มพันธมิตรเหมือนว่ากำลังจะเสียท่า แต่ก็ได้รับการช่วยเหลือจาก Black Speaker Man กับโซน่า titan ที่เข้ามาช่วยได้ทันเวลา ซึ่งกองกำลังหัวชักโครกก็ไม่ได้ยอมแพ้ง่ายๆฮะส่ง The Plague Toilet เข้ามารับมือ2 titan อีกครั้ง โดยได้ปล่อยปรสิต Skibidi Toilet เข้าควบคุมร่างของโซน่า titan ได้สำเร็จ และในขณะเดียวกันนั้น Toilet Necromancer ก็ได้ปลุกชีพ G-Man Toilet เรียบร้อยแล้ว และนั่นก็คือความเดิมจากตอนที่แล้วบอกเลยว่าเนื้อเรื่องกำลังเข้มข้น มีการเปิดตัวละครใหม่อย่าง Black Titan Speaker Man ออกมา รวมถึงทางด้านของตัวโซน่า titan ก็เหมือนจะถูกปรสิตครอบงำไว้ด้วย เดี๋ยวเราต้องมาดูกันต่อว่าเนื้อเรื่องต่อไปจะเป็นยังไง ก่อนที่เราจะไปดูกันฝากทุกคนกดไลค์ฝากทุกคนกดแชร์ใครยังไม่กดติดตาม ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับ mobydick Channel กันไว้ด้วย และถ้าทุกคนกดเรียบร้อยแล้ว เราก็ไปดูกันเลย มาทุกคน 2 EP ที่เรารอคอย ตอนนี้เหมือนทางหน้าของโซน่า titan เนี่ยจะติดเชื้อไปแล้วนะ รู้ว่าโดนปรสิตครอบงำ Black Titan Speaker Man หืม อู้ อุ้ย Sonic Wave โอ้โหแล้วคือแบบปวดหูจัด มานี่นะ คือเป็น อย่าบอกว่ายิงได้นะอุ้ย ยิงลอยเลยอะ Black Titan Speaker Man บางคนเรียกว่า อะไรนะ Titan Speaker Man 3.0 ผมเรียกว่า Black Titan Speaker Man แล้วกัน โอ้โหแล้วเดี๋ยวแบบดูเหมือนมันทรงพลังมากอะ ถอยเดี๋ยวนี้ คือสั่งให้ถอยเหรอ หืม อะไรวะน่ะอุ้ย คือปืนนำวิถี คือที่ถ้าเกิดไปนี่คือแบบแตกบอกเลย ถึงฐานลับแล้วด่านลับแล้ว ด่านลับเหรอ เป็นเหมือนแบบ safe house feel นั้นปะ เฮ้ย Titan Cinema Man รู้ Cinema Titan นะ ตัวเดียวกันแหละ อันนี้คือให้เข้าไปข้างใน อันนี้เป็นเหมือนแบบ feel safe house ทุกคนเหมือนที่กบดานอะ ต้องเข้าใช่ไหม ใครอะเฮ้ย cameraman เหรอ เฮ้ย cameraman ทำได้ดีมากเนโคมันเซอร์ ข้าพร้อมจะน้อมรับคำบัญชาครับนายท่าน ไม่แกต้องน้อมรับคำบัญชาจากท่านองค์จักรพรรดิสิ <laughs> เรียกกันมาถูกๆนะจีแมน อุ้ยจบ มาไปกันต่อทุกคนกับ EP ที่ 92อุ้ยผีหลอกอย่าหลอน ยังไง ไอ้สามตัวนี้ที่คือแบบแอบอยู่อะ ต้องเงียบนะถ้าเกิดไม่เงียบคือแบบโซน่า titan คือเจอเลยนะ มันตรวจจับหาเสียงอยู่เนี่ย ไอ้บ้าเอ้ยใครทำเสียงดัง เชดเอาแล้วงานงอกไอ้ผีหลอกวิญญาณหลอน toilet มันเห็นแล้ว ต้องการความช่วยเหลือ อู้ อย่าบอกนะอู้ยิงแบบ tic tac toe หัวหลุดกับ3ตัว ชิบหายแล้วทุกคนคือตอนเนี้ยทางด้านของโซน่า titan อ่ะมันโดนปรสิตอยู่เว้ย อู้ ใครอะ เฮ้ย อัปเกรด Titan Camera Man 3.0 ทุกคน เฮ้ย อย่างเท่ โอ้ดูมือดิดูปืนอะทุบไปหนึ่งที ลาคอนมาหาปรสิตก่อน พี่เราอย่าหลอนอู้ เอาว่ะไม่หาปรสิตว่ะ อุ้ย แล้วต่อยไม่ได้ด้วย อู้ดูหน้ามันดิมันหน้ามันโกรธจัดอะ อู้ ยิงหน้าไหม ไหวเปล่า มาดิดิ โอ้แล้วดูแกพลังงานกลางอกดิ คือโคตรสวยโคตรเจ๋ง ยังไง เฮ้ย นี่มันดาบของอัลติมัสพามนี่ว่า ของทรานส์ฟอร์เมอร์เลยอะโอ้ดูดิ โอ้แม่งคือแบบโคตรทรงพลังอะโซน่า titan ระบบไม่เสถียร ตัวยับยั้ง titan ไอ้ไตร titan ล้มเหลว เดี๋ยวผมจะแปลซับไว้ให้ครับข้างล่างนะ อันนี้คือไตร titan ไม่เสถียรไม่เสถียร คือแบบว่า มัน boost มาหลาย EP มากแล้วอะแล้วเหมือนพลังแบบมันจะเกินแบบพิกัดไปหลายทีแล้ว คือยังไงอะตายเลยเหรอ คือมันเหมือนเราควบคุมพลังไม่ได้แล้วนะไต titan อะ ยังไง เฮ้ย ประเทศไทย มีใครเห็นประเทศไทยไหมผมเห็นนะ อู้จบ กำลังมันเลยทุกคน แล้วก็จบไปที่เรียบร้อยสำหรับ EP ที่ 91 กับ 92 ฮะ บอกเลยว่ามีการปล่อยตัวละครใหม่อีกแล้ว นั่นคืออัปเกรด Titan Camera Man ร่าง 3.0 เดี๋ยวเราจะมา recap กันหน่อยครับว่ามีอะไรที่น่าสนใจกันบ้างครับ เมื่อเริ่ม EP ที่ 91 มาจะเจอกับโซน่า titan ที่ติดเชื้อปรสิตไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วจาก EP ก่อน โดยแบ็ก titan speaker man พยายามเข้ายับยั้งความบ้าคลั่งพี่ใหญ่ฝ่ายไมโครโฟน แต่ก็โดนอัดสน่วม จนต้องถอยทัพไปยัง safe house ลับที่เพิ่งถูกสร้างขึ้นมาใหม่จากกลุ่มพันธมิตร และเราก็ได้เจอกับ Titan Camera Man ที่หายหน้าหายตาไปจาก Skibidi War ของช่อง Virlance กว่า 20 EP และภาพก็ตัดมาที่ฟากฝั่งของกองทัพหัวชักโครก โดย Toilet Necromancer ได้รับคำชื่นชมจาก Toilet Emperor ที่สามารถทำภารกิจช่วยเหลือได้สำเร็จ ก็ต้องมาคอยดูกันละฮะว่า G-Man Toilet นั้นจะเข้ามามีบทบาทกับเส้นเรื่องมหาสงคราม titan มากน้อยแค่ไหน ต่อมาใน EP ที่ 92 ผีหลอกวิญญาณหลอน Toilet กับโซน่า titan ที่ถูกปรสิตควบคุมอยู่ ก็ออกไล่ล่าพวกกลุ่มพันธมิตรอย่างไม่ลดละและ camera man ที่อยู่ในสถานการณ์คับขัน ก็ได้กดสัญญาณขอความช่วยเหลือไปยังกลุ่มพันธมิตร แต่ดันไปทำเสียงดัง สุดท้ายโซน่า titan ตรวจคลื่นเสียงเจอ และสามหนุ่มสามมุมกลุ่มพันธมิตรก็ถูกยิงทิ้งแบบ tic tac toe แล้วก็เป็นการเข้ามาของ Titan Camera Man ในร่าง 3.0 ตัวของเขาเรืองแสงไปด้วยออร่าสีฟ้า ติดตั้งปืน missile ที่ไหล่ซ้ายและขวาสูงถึง 14 กระบอก ปืนพลาสมาเดิมก็ถูกเปลี่ยนรูปแบบให้ดูทรงพลังมากขึ้นกว่าเดิม อัปเกรด Titan Camera Man 3.0 พยายามหยุดความบ้าคลั่งของโซน่า titan เขาก็ตามหาปรสิตเพื่อดึงสติของโซน่า titan ให้กลับมาเป็นคนเดิม แต่ก็ต้องมาถูกขัดขวางด้วยผีหลอกวิญญาณหลอน Toilet จนอัปเกรด Titan Camera Man 3.0 ต้องยิงปืน missile ใส่พร้อมกับปล่อยลำแสงพลาสมาจากแกนพลังงานกลางอกทำให้ผีหลอกวิญญาณหลอน Toilet ต้องถอยทัพหนีออกไปก่อน แล้วในจังหวะเดียวกันนั้นโซน่า titan ก็ลุกขึ้นมาอัปเกรด Titan Camera Man 3.0 ก็ได้หยิบดาบที่ลงอักขระต่างดาวมาจากด้านหลัง ซึ่งบอกตามตรงเลยนะฮะว่าผมแอบนึกถึงอาวุธประจำกายของออ p ติมัสพามจากหนังเรื่อง Transformer และภาพก็ตัดมาที่แจ้งเตือนของไตร titan ว่าระบบยังคงไม่เสถียร รวมถึงระบบยับยั้งการควบคุมตัวเองของไตร titan ก็ยังล้มเหลวไปอีกด้วย คราวนี้ก็ต้องมาดูกันต่อละฮะ ว่าการที่ไตร titan ไม่สามารถควบคุมตัวเองได้แล้ว จะส่งผลอะไรกับเนื้อเรื่อง Skibidi War บ้างหรือเปล่า เพราะตอนนี้ G-Man Toilet ก็กลับมาแล้ว หรือกลุ่มพันธมิตรจะให้3 titan หลักอย่าง Titan Camera Man Titan Speaker Man และ Cinema Titan ออกโรงต่อสู้ไปก่อน เพราะว่าตอนนี้พี่ใหญ่ทั้ง 3 คนก็ได้รับการอัปเกรดมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และนี่ก็คือบทสรุปใน EP ที่ 91 กับ 92 เนื้อเรื่องกำลังดุเดือดมากๆ ฝ่ายพันธมิตรได้กำลังเสริมขึ้นมานั่นคืออัปเกรด Titan Camera Man เวอร์ชัน 3.0 ส่วนทางด้านของ Skibidi Toilet เนี่ยก็ได้ทั้ง G-Man แล้วก็โซน่า titan ที่ถูกปรสิตครอบงำเอาไว้อยู่เป็นพวกนั่นเองฮะ เดี๋ยวต้องมาดูว่าตอนต่อไปจะเป็นยังไงนั่นเอง วันนี้ก่อนจากลากันไปอย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดแชร์อย่าลืมกดติดตามกำลังใจให้กับ mobydick Channel วันนี้ผมน่าจะจากลาทุกคนไปแล้วจริงๆ bye bye สวัสดีครับ